อ่าสถูปปาวาลเจดีย์เนี่ย หลังเนี้ยหลังเนี้ย
อ๋อ อ๋อ แต่ที่แบ่ง ที่เขาแบ่งเป็น
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เอามารวม
นั่นไม่เอามารวมกันใช่ไหมครับ? อ๋อ เอาจากตรงนี้ไป
คือเอาจากตรงนี้ไปเอานี้ไปแล้วก็
ไว้ตรงนี้
เขาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์
ครับ
ที่ปัตนะนะ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยทาง ดรฉลองท่านก็ไปรวมรวมชาวบ้านมา ก็ขอคืนมาให้ให้มาที่เนี้ย ก็ไปฟ้องศาลฟ้องศาล
อืม
ศาลก็สั่งอนุมัติ อนุมัติมา ให้เอาพระบรมสารีริกกลับมา
อืม
เพราะว่า
อืม
อันนี้มันเป็นสมบัติของเจ้าลิชวี
อืม
เจ้าลิชวีมันไม่ใช่ของ
อืม
ของมคธไม่ใช่ของปัตตอ่าของปัตนะ
อืม
คือฝั่งนั้นมันจะเป็นฝั่งมคธไงฝั่งปัตนะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าฝั่งลิชวีเนี่ยเขาเขาจะอยู่ในปาวาที่ถูกแบ่งมาแปดส่วนนะ เสร็จแล้วก็ อ่ามันพังลงมาเขาก็ไปเก็บไว้นะ นี่ดรฉลองก็ไปพาลูกประชาชนไปอะไรก็ขอร้องให้ศาลเนี่ยเอานำมาแต่ทีเนี้ยมันศาลสั่งนำมาแล้ว อ่าก็จะต้องสร้าง
อืม
สร้างเนี่ย
อืม
ทางรัฐบาลกลางเขาก็ทางวิหารเขาก็ มาสร้างก็ใหญ่ไหมหลายพันล้านกันนะ
อืมใช่
ธรรมดาแล้วก็ยิ่งใหญ่ต่อไปเนี่ยเป็น เป็นที่ท่องเที่ยวที่สมบูรณ์เลยนะ
ใช่ ๆ
ตามที่จริงเขาจะเปิดปีนี้นะแต่มันไม่ทันนะไม่ทัน
อืม แล้วปีหน้ามาก็เจอ
เจอ
เปิดแน่หรือเปล่าครับ
ฮะ
จะเปิดแน่หรือเปล่าปีหน้า?
เปิดเปิดตามสัญญาเขาอย่างนั้นนะ ก็คือเอาเอาไอ้นั่นมาจากศาลจีนะศาลจีเลยดูซุ้มดูอะไรดูอะไรทั้งหมดอ่ะ
อืม อืม ขข้างบนก็น่าจะเสร็จแล้วนะ ข้างบนน่ะข้างบนสุด
อ่าข้างบนมันจะมันจะมีเป็นเป็นไอ้โดมหัวอีกตรงนี้นะตรง
อ๋อ มีโดมขึ้นอีกเหรอ?
อ่ามีมีมีไม่ใช่เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์ที่ศาลจีน่ะเป็น
อา ๆ ๆ
คล้ายๆเป็นเป็นเป็นฉัตรนะเป็นฉัตร
อื
ตรงข้างบนนะ
ม
อ่าตรงหน้านั่นก็ใช่หมดเลยนั่นน่ะสี่ทิศน่ะสี่ทิศ
อ๋อ มี สี่ทิศเลยประตูไปหมดสี่ทิศเลย
ประตูประตูเอ่อประตูสี่นะอ่า
อืม
โอ้ยต่อไปนี่เป็น
ใช่
แลนด์มาร์กอย่างดีเลยที่ไพศาลีเนี่ย
ใช่
ดรฉลองท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่
อืม
ท่านก็รวบรวมชาวบ้านนะนะ
อืม
เรียกร้องไปฟ้องศาล ศาลก็อนุมัติศาลน่ะเพราะมันเป็นของไพศาลี
อืม อืม อืม
ก็กลับมา ก็ได้ อ่า ก็ได้มา
โอ้
เอาไปก็โอ้ยชาวพุทธมาก็มา
อืม ต้องมาที่นี่
เออแล้วเขาก็จะพัฒนาให้โอ้ยแลนด์มาร์คสวยเลย
กว้างด้วยอืมก็สามารถทำสวนทำอะไรได้
ว่างเออ เออ เป็นสิ่งที่สำคัญ
แล้วแล้วที่ตรงนี้รัฐบาลอนุมัติให้
อนุมัติมันเป็นนี่มันเป็นสาธารณะอยู่แล้วไง
ให้ให้เป็นที่เลย เออ
สาธารณะ
ใหญ่โตเลยนี่
ใหญ่ เพราะว่านี้มันก็เป็น บริเวณของสาธารณะของนั่นนะ
อืม
รัฐบาล คือจะเอามาไว้นี่มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันมัน
อืม
เลย
อืม ทำทะลุ ทะลุรั้ว
นะมันก็ทะลุทะลุไป
อ๋อ เขาจะทำทะลุรั้วด้วยใช่ไหมครับ?
ทะลุ ทะลุไป
ทำทะลุรั้วมันจะได้นั่นคุยกัน
อ่ามันก็จะเป็นของเก่าของใหม่
อืม
เก่าของใหม่
อืม อืม
แต่อินเดียเนี่ยปกติมันไม่ทะลุนะ เราว่ามันไม่น่าทะลุเพราะว่ามันเป็นลักษณะอะไรของมันเลย
ของ
คือของเก่าคือของเก่าเลยเขาจะไม่เออมันไม่เหมือนไทยนะ
อืม อ๋อ มันจะได้มันจะ
เออมันจะเป็นสัดส่วนของมันเลย
ได้ เดินเข้าหากันได้
แต่ว่าใหม่โอ้โหอลังการงานสร้างนะ
อืม
ธรรมดาทำ ปาวาลเจดีย์ แล้วก็เป็นสถูป แต่ว่ามันก็เป็นเป็นเป็นกระดูกธรรมดานะเราก็ไปดูแล้วมัน
เคยเคยเห็นของจริงแล้วใช่ไหมครับ
เออมันเป็นกระดูกธรรมดาไม่ได้เป็นเป็นเป็นแหวนเป็น เพชรเป็นพลอยเป็นสายเสยอะไรไม่ใช่นะมัน
อืม อืม
กระดูกธรรมดา ก็เป็นอะไรที่แปลกดีอะประเทศอินเดียไม่ได้
แล้วก็แล้วลักษณะที่เขาจะโชว์เป็นยังไงก็ไม่รู้เนาะคงไปทำเป็น เป็นมณฑปขึ้นไปแล้วก็
อ่า ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไอเดียมันมันน่าจะเกิดอะไร
มองให้คนมองเห็นกัน ไม่มีโฆษณาอะไรเลย